อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล
ลามา ละมะ
เอาตั้งใจดูนะ เดี๋ยวเสร็จปุ๊บจะมีแบบฝึกหัดไม่ใช่มาทำ15 ข้อ
เมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลก โลกบาดาล โลกมนุษย์ และโลกสวรรค์ โลกนี้เทพเทวดาและสัตว์ชั้นสูงผู้มีฤทธิ์ ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาสอันเป็นแกนกลางของจักรวาล และเป็นที่ประทับของพระอิศวรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลก
สวรรค์นรกไม่ใช่มนุษย์สามดู
แต่ใครจะรู้ว่า เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่ง นามนนทก
รู้
ที่คอยก้มมองอยู่เชิงบันไดเขาไกรลาสทำหน้าที่ตักน้ำล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร นนทกผู้น่าสงสาร ถูกเทวดาแกล้งถอนผมจนหัวโล้น ทำให้รู้สึกน้อยใจนัก มันจึงมาร้องคร่ำครวญต่อหน้าพระอิศวรบรมเทพ
ข้าพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านาน ดีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแกข่มเหง ขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชร ชี้ผู้ใดก็ม้วยชีวิต เพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิด
เห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามาแสนนาน ด้วยพรนี้ เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรง
ถึงทีข้าบ้างละ เจ้าพวกเทวดาชั่ว
กันนะ
นนทกใช้นิ้วเพชรชี้สังหารเทวดาล้มตายกลาดเกลื่อน พระอิศวรกริ้วโกรธเป็นอันมากจึงมีเทวบัญชาให้องค์พระนารายณ์เทพผู้ดำรงธรรมไปสังหารนนทกเสีย พระนารายณ์จึงแปลงเป็นนางอัปสรผู้สวยงามมาร่ายรำต่อหน้านนทก บัดนี้นนทกได้กลับชาติมาเกิดเป็นท้าวทศกัณฐ์พญายักษ์เจ้านครเมืองลงกา ด้วยมีถึง20 มือ จึงมีพลังมหาศาลยกได้กระทั่งเขาไกรลาสแกนกลางแห่งจักรวาล มีเสียงนับสิบจึงฉลาดเฉียบคมรู้รอบทุกสิ่งอย่างจดจำพระเวทได้ครบทุกสิ่งอัน สามารถถอดหัวใจออกจากร่าง ไม่มีผู้ใดฆ่าให้
องค์หญิง เจ้าจงนำบัญชาขององค์ไปแจ้งแก่องค์นารายณ์เถิด ให้อวตารไปกำเนิดในวงกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาณบัดนี้
แทบในคราวเดียวกัน นั่นคือ นางไกยเกษีได้ให้ประสูติพระพรต นางสมุทรเทวีได้ให้ประสูติสองพระโอรสคือพระลักษณ์และพระสัตรุด และนางเกาสุริยาได้ให้ประสูติพระโอรสองค์โตนามพระราม ทั้งสี่กุมารเติบใหญ่มีความสนิทรักใคร่กลมเกลียว ร่ำเรียนวิชาสอนศิลป์ต่างๆ
น้องๆ คอยดูที่นางค่อมกุจีนะ
กาลเวลาล่วงผ่าน บัดนี้พระรามเติบใหญ่เป็นโอรสหนุ่มผู้งามสง่า
ท้าวทั้งสองบัดนี้ท้าวชนกได้เป็นการเชิญกษัต น้อยใหญ่ร่วมพิธียกมหาธนูชัยที่กรุงมิถิลาอันศึกนี้เป็นของพระอิศวรมหาเทพทรงอานุภาพมหิมาหนักพันแรงผลชื่อมหาธนูโมอีกทางนี้บาทหลานไปก็ตาม
ขณะชมบ้านเมืองมิถิลา พระรามได้มองไปยังปราสาทและสบตาเข้ากับสีดาโดยบังเอิญ เมื่อพิธีเริ่มขึ้น เหล่ากษัตริย์น้อยใหญ่ต่างผลัดเปลี่ยนกันยกมหาธนูชัย แต่ธนูโมลีก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย เมื่อถึงคราวพระราม พระองค์เพียงยื่นหัตถ์ขวาเท่านั้น ด้วยพระบุญญาธิการ พระรามจึงได้อภิเษกกับสีดา ทั้งสองกษัตริย์ได้ครองรักอย่างมีความสุข ทว่าห่างออกไปพญายักษ์ทศกัณฐ์กำลังระทมทุกข์ด้วยเบื่อหน่ายในงานราชกิจ จึงมีรับสั่งเรียกชิวหาผู้มีศักดิ์เป็นน้องเขยมาเข้าเฝ้า
ชิวหาน้องรัก ข้าจะออกประพาสป่านอกเมืองสัก7 วัน จึงขอฝากบ้านเมืองให้เจ้าดูแล อย่าให้เหล่าเทพศัตรูใดมาย่ำยีกรุงลงกาของเรา
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
เมื่อทศกัณฐ์ออกนอกเมืองแล้ว ชิวหาน้องเขยผู้ภักดีก็ตรวจตราดูแลเมืองอย่างขยันขันแข็ง โดยมิหลับนอนถึง7 วัน 7 คืน ในที่สุดชิวหาก็มิอาจทานทนต่อความอิดโรยง่วงงุนใครต้องการนอนพักสักงีบ ด้วยความห่วงเมือง จึงนิมิตการให้ใหญ่โตยิ่งบรมพรหม แล้วแลบลิ้นยาวยักษ์ ครอบล้อมนูนกา จากนั้น ชิวหาก็หลับไหลด้วยความ อ่อนเพลีย ไม่นานพระทศกัณฐ์เสด็จนิวัตกลับมา
เฮ้ย หยุด ทำไมมันมืดมิดอย่างนี้เมืองลงกาของข้าหายไปไหนเฮ้ยหรือศัตรูข้าชิวหาทำลายเมืองลงกาของข้าสิ้นแล้ว ออกมามันผู้นั้นต้องตายด้วยจักสุรการของ
เมื่อลิ้นชิวหาคางออกจึงเผยให้เห็นเมืองอีกครั้ง อนิจจา ด้วยโทสะวูบเดียวของพญายักษ์ผู้พี่ ทำให้นางสมณขาน้องสาว ต้องพลัดพรากจากสามีไปตลอดกาล
ข้าท้าวทศรถกษัตริย์แห่งอโยธยา หลังครองราชย์มา60,000 ปี เห็นว่าควรแก่เวลาที่จะแบ่งธานีให้แก่โอรสทั้งสี่ ให้พระพรตและพระสัตรุดไปครองเมืองไกยเกตอันเป็นเมืองของพระชนนีไกยเกษี ส่วนพระรามบุตรองค์โตนั้นให้ขึ้นครองเมืองอโยธยาสืบไป โดยมีพระลักษณ์อยู่ช่วยราชกิจ พวกท่านทั้งหลายเห็นอ่านประการใด
เสนาทั้งหลายต่างเห็นชอบ หลังหาฤกษ์วันราชาภิเษกแล้ว ท้าวทศรถจึงเรียกพระรามมาเข้าเฝ้า เพื่อสอนสั่งทศพิธราชาปกครองเมืองให้เป็นธรรมร่มเย็น
ทองจะให้ครองสมบัติ สืบวงศ์จักรพรรดินาคา จงตั้งอยู่เป็นสถานวา เป็นตราชูโลกทั้งตรียา เจ้าจงเลี้ยงเสนาพลากร ให้ถาวรดั่งร่มทิศาตะ เอาความสัตย์สุจริตเป็นประธาน คือรากแก้วกิ่งก้านรองใบ อันโทสะจะวิบากทวิวา จะเกลื่อนกลาดหาที่อาศัย จงเอาเมตตานั้นแผ่ไป อันตื่นดอกไม้อันตรการ ทุกประเทศ เว้นเกินไปทั่วทิศาสา ภารกิจการผลโอฬาร ทุกให้บำเหน็จโดยราช แก่หมู่เสนีหรือคน ประชาชนยาจกทั่วหน้า ต่างโลกด้วยความกรุณา เป็นธรรมจากมหานที ไหลหลากไม่รู้สุดสิ้น จากคุณเป็นสุขเกษมศรี อย่าเบียดเบียนไพร่ฟ้าประชาชี ให้มีความเดือดร้อนเวทนา น้ำอยู่ฝูงปลาก็อาศัย ป่าช้าพุ่มไม้ใบหนา ป่ากว้างย่อมมีมฤคา พากันมาอยู่สำราญ จงแผ่เดชาวราวุธ ให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักร แก่มนุษย์เทวันคนธรรพ์ยา ลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้
นักเรียน อันนี้ก็เป็นคำที่ท้าวทศรถสอนโอรสทั้งสี่ ก็มี พระพุทธ มีพระอะไรอีกนะ
พระพิษ
พระราม
พระสงฆ์
พระลักษณ์
พระสงฆ์
ไม่ใช่ พระสัตบุรุษ
พระทูล
มีโอรสสี่พระองค์
พระหม้อ
แล้วทีนี้
พระหม้อ
เราดูเนื้อเรื่องกันไปละ
พระหม้อ
20 นาที
พระเกิด
ดูซิว่าจะรู้เรื่องหรือเปล่า ถ้าดูรู้เรื่องต้องตอบคำถามได้ใช่ไหม
พนางมาอยู่หลัง
งั้นเดี๋ยวให้กลุ่มหนึ่งมีห้าคนเนาะ เดี๋ยวให้หนึ่งชุดต่อหนึ่งกลุ่มให้ช่วยกันคิด ช่วยกันตอบพร้อมกันเลย โอเคไหม เขียนคนเดียวก็ได้ เขียนคนเดียว
ข้างล่างสีเยี่ยม
ใครเขียนก็ได้ อ้าว มาทำพร้อมกันเลยเนาะ มาทำพร้อมกันเลยเนาะ ช่วยกันตอบหลายๆ คน แล้วก็เขียนลงไป เอาข้อหนึ่งว่ายังไง โลกถูกแบ่งเป็น3โลกได้แก่โลกอะไรบ้าง
โลกบาดาล
โลกบาดาล2
โลกมนุษย์
โลกมนุษย์3
โลกสวรรค์
โอเค เขียนลงไป
บอก
ตอบได้แสดงว่าดูรู้เรื่องเนี่ย
โลกสวรรค์อีมอนอีมอน โลกสวรรค์ อีหนูโลกสวรรค์
เสร็จหรือยัง ยังครับ
อยากไหนวะ
ตอบแล้วนะ ข้อ2อ่านโจทย์สิเขาถามว่าอะไร ไกรลาสอ่ะ ที่เป็นแกนกลางของโลกอ่ะเป็นที่ประทับของใคร เป็นที่ประทับของพระอิศวรนักพุทธบอกเป็นที่ประทับของพระอิศวร เสร็จหรือยัง ข้อ3เขาถามว่า เรื่องราวทั้งหมดมีจุดกำเนิดมาจากใคร นนทก ทั้งหมดมีเรื่องราวเกิดขึ้นมาจากนนทกยักษ์ที่ต่ำต้อยตนหนึ่ง ข้อ4ข้อ4อ่านโจทย์ที่ว่าอะไร นนทกทำหน้าที่อะไรอยู่บนสวรรค์ ล้างเท้าเทวดา ที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวร มีหน้าที่ล้างเท้าเทวดา
ล้างตีนไอ้ทอม
ถามว่าไง สอนมณี แรงๆให้เพื่อนได้ยินด้วยแล้วเพื่อนจะตอบ
พระนารายณ์แปลงกายเป็นใครเพื่อจัดการนนทก
สอนมณีลองตอบสิใคร
เป็นนางอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้
นาง
อัปสร
นางอัปสร พระนางแปลงตัวเป็นนางอัปสร
นางกะเหรี่ยงเหรอ
อ้าว ข้อ6ที่พนันลูกอ่านโจทย์สิ โจทย์ว่าไง
นนทกอุบัติมาเกิดเป็นใครและเป็นเจ้าครองเมืองใด
นนทกอุบัติมาเกิดเป็นใครและ เป็นเจ้าครองเมืองใด เป็นใครนะ เป็นท้าวทศกัณฐ์
กัน
ครองเมืองไหน
กา
ถูกต้องกรุงลงกา
โคกลัง
บัตรเป็นทศกัณฐ์ เจ้าเมืองแห่งกรุงลงกากรุงลังกา
กรุง
ลังกา
ลังกา
ลงกา ลังกา อ้าวข้อ 7พระนารายณ์อวตารมาเป็นใคร
พระราม
อวตารมาเป็นพระราม แล้วต่อมาก็มาพบรักกับนางสีดา พระราม เอาข้อ 8เขาบอกว่า ให้นักเรียนบอกลักษณะเด่นของทศกัณฐ์หนึ่ง
เขียว
มี
มีมือ มีมือ 20
มีมือ 20 มือ
มีหน้า
มีหน้า มีหน้า 10 หน้า
เป็นสีเขียว
ตัวเป็นสีเขียว
โหดร้าย หน้าเหมือนยักษ์ หน้าเหมือนยักษ์
มันก็ต้องหน้าเหมือนยักษ์สิ เหมือนยักษ์อ่ะ
ตีนมีสองขา สิบนิ้ว
เอาข้อ 8 สิริพรอ่านสิ อ่านโจทย์ข้อ 8 สิ
สองขา มีสองข้าง มี 100 นิ้ว
ข้อ 9 ข้อ 9 ข้อ 9
ยุคสมัยที่มารธรรมเริ่มเรืองอำนาจคือยุคใด
ยุคใด
ไตรดา
ยุคไหนนะ
ไตรดายุค
ไตรดายุคเนี่ยเพื่อนตอบถูกแสดงว่าเพื่อนตั้งใจดู
ไตร
เอาข้อ 10 เต๋าอ่านข้อ 10 สิ อ่านข้อ 10 ว่าไง
นางไกยเกสี
อะไรนะ
อ่านไหม อ่านไหม
ท้าวทศรถมีภรรยาสามคนได้แก่
ท้าวทศรถมีภรรยาสามคนได้แก่ใครบ้าง ใครตอบได้ยกมือแล้วตอบเลย
ตาสอน
นางไกยเกสี
อะไรนะ
นางไกยเกสี
นางไกยเกสีหนึ่ง
บอกให้ยกมือ
คนที่สองใครนะ คนที่สอง
นางสมุทรเทวี
นางสมุทรเทวี แล้วคนที่สามใคร
นางเกา
นางเกาสุริยา แล้วก็ถามต่ออีกว่า และภรรยาทั้งสามได้ประสูติโอรสทั้งสี่พระองค์ได้แก่หนึ่ง
พระราม
พระราม สอง พระลักษณ์ สาม พระพุทธ สี่ พระสัตบุตรโอเคเยี่ยม
ขอพานจอจานนอน
ท้าวชนกได้ประกาศเชิญกษัตริย์น้อยใหญ่เข้าร่วมพิธีอะไรที่กรุงมิถิลา
อ้าว ท้าวชนกได้ประกาศเชิญกษัตริย์ทั้งน้อยและใหญ่เข้าร่วมพิธีอะไร ที่กรุงมิถิลา พิธีอะไรนะที่ให้ไปยกขั้นสอนอ่ะ ยกธนูอ่ะเขาเรียกว่าพิธีอะไรนะ
ยกมหาธนูชัย
เขาเรียกว่าพิธียกมหาธนูชัยเก่งนี้กลุ่มนี้ตอบเก่งนะเนี่ย
กันดี
อ้าวที่สอง เขาถามว่าให้นักเรียนบอกลักษณะเด่นของมหาธนู โมลี ธนูโมลีก็คือธนูอย่างเงี้ยที่เขาให้กษัตริย์ยกอ่ะ หนึ่งคือ หนักเท่า พันคนยก
เป็นธนูวิเศษ
ข้อที่สอง มีสีทองงดงามสวยงาม
เป็นธนูวิเศษเป็นธนูวิเศษ
เป็นธนูวิเศษแล้ว
มีอันเดียวของโลก
ข้อ11
จริงไหมครับ
อ้าว อนุสรณ์ลุกขึ้นอ่านโจทย์ข้อ13ซิว่าไงบ้าง
ใครเป็นผู้ที่สามารถยกธนูเมลีขึ้นได้
แล้วตอบด้วยใคร ถูกต้องพระรามสามารถยกธนูโมลีขึ้นมาได้ แค่เอื้อมมือขวาเนี่ยก็สามารถยกขึ้นมาได้แล้ว
จำไม่ได้อาจารย์ไม่ได้จำไม่ได้
อ้าว ข้อ14ท้าวทศรถครองเมืองมา60,000 ปี จึงได้แบ่งธานีให้แก่โอรสทั้งสี่ก็คือ พระพจน์และพระสัตรุดเนี่ย ครองเมืองกายเกต และให้พระรามปกครองเมืองเมืองอะไรให้พระรามปกครองเมืองอะไร ถูกต้อง
เมืองนางสีดา
เมืองอโยธยา แล้วก็ให้พระลักษณ์เนี่ยเป็น ผู้ช่วยราชการ ที่เมืองอโยธยา